สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเมยา 2018 อยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ เรามาดูโกโก้อายุ 1 ปี 8 เดือนกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับโกโก้ 1 ปี 8 เดือนนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ทางบริษัทแนะนำให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยตัวนี้นะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี JC Agro นะครับ สะสมธาตุอาหารนะครับ ให้ผลผลิตเพิ่มผลผลิตนะครับ พร้อมกับการแนะนำให้ใช้นี่นะครับเมยาอะมิโนตัวนี้นะครับ ซึ่งมีธาตุอาหารครบนะครับ แล้วช่วยปรับสภาพอากาศนะครับ ในเรื่องอากาศร้อนจัดหนาวจัดนะครับ แล้งเกินไปหรือน้ำฝนมากเกินไปใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ปรับเป็นการปรับสภาพต้นไปในตัวนะครับ และผลของการที่เกษตรกรใช้นะครับ อย่างที่เห็นนี่ครับ มีลูกดกขนาดนี้นะครับ อันนี้ 1 ปี 8 เดือนนะครับ ต่อจาก EP ที่แล้ว EP ที่แล้วเราไปดูต้นอายุได้ 1 ปีนะครับ แต่นี้เรามาดู 1 ปี 8 เดือนกันนะครับ เป็นเหมือนกันหมดนะครับ ต้นนู้นก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ แต่ต้นนู้นจะมีราแป้งจับที่ลูกหน่อยนะครับ แต่เราต้องแก้ไขปัญหากันต่อไปนะครับ แล้วก็แนะนำให้การใช้ยาฆ่าเชื้อราอีกต่อไปนะครับสำหรับต้นนู้นนะฮะก็เป็นเหมือนกันหมดครับ ดูนะฮะความงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะสมบูรณ์สวยงามนะครับ ต้นนู้นก็มีดอกมีลูกเหมือนกันนะครับ แบบนี้เลยนะฮะโอเค คลิปนี้สั้นๆ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับเมยาอะมิโนตัวนี้นะครับ ช่วยเกษตรกรได้เรื่องจริงนะครับ พร้อมปุ๋ยตัวนี้นะครับ สามารถช่วยได้ สวัสดีครับ